Happy face and hands up ยิ้มเยอะๆชูมือขึ้นมาด้วยทุกคนนะครับพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสาม
ฮัลโหล ดอยช้างปี 2024 บรรยากาศ
น้ำด้วยนะคะโอ้
วัน
งั้นเดี๋ยวให้
โหสวยมากเลยใส่หน้าเลย
เดี๋ยวของพี่ออยอยู่หน้า
ยังไงก็ยิ้มนะคะ Keep smiling you still can see your face
วันนี้ 45 กิโล
เดี๋ยวเย่พร้อมกันแล้วก็ hands up
คนน่าจะน้อยนิดนึง กว่าระยะอื่นๆนะคะ
and wave together นะคะ
ก็จริงๆทีมเรา
โอเคอยู่ด้านหน้า
ระยะเรานี่ก็จะมีอยู่ประมาณ 75 คน เพราะฉะนั้นเนี่ย
เดี๋ยวมอบเสร็จแล้วจะขอพื้นที่ให้
เราก็อาจจะมีหวัง
official กล้อง official ด้านหลังนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวลองดูเส้นทางก่อนนะคะวันนี้ เซ็นเซอร์เลยค่ะ สุดยอด กำลังปรับขึ้นเขา สวยมาก นี่แหละ ชาร์จแบตอย่างแท้จริง ตอนนี้กิโลที่ 11 แล้ว จะบอกว่า อากาศดีมาก สุดยอดเลย เดี๋ยวเรากำลังจะไป A1 อะไรติด <laughs> โอ้มีน้องมาต้อนรับ เข้า A2 แล้ว ตอนเวลา ตอนนี้ 4 ชั่วโมง 45 ยังสดใสอยู่นะ เพราะอากาศยังกำลังดีอยู่เลย อัพฮิว กินข้าวกัน ไม่ตัดไปแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางไป A5 นะคะ A5 เขาว่าชันมาก เป็นสันกิ้งก่า แล้วก็ตอนนี้เส้นทางดูสิ ขึ้นอย่างเดียวเลยนะคะ ประมาณ 8 กิโล แล้วก็เราจะวิ่งอยู่บนสันเขา ตอนนี้กินข้าวมาก็จะแบบ ออกแนวซึมๆ เลือดไปเลี้ยงที่กระเพาะอาหารหมด <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ว้าว ดูสิบรรยากาศ สุดยอดมากเลยไหมอ่ะ เห็นไหม การมาวิ่งเทรลอ่ะมันเหมือนการได้ชาร์จแบตนะ แล้วก็เหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วย เหมือนเวทไปในตัว สุขภาพดีทั้งกายและใจ ฟินไหมล่ะ ว้าว สุดยอดเลยเห็นไหม นั่นคือเมฆหมอกนะคะ ที่มันล่องลอยอยู่ สุดยอดมากเลย ไปเส้นทาง เราไปต่อกัน ยังขึ้นต่อ เมื่อย ไอ้บุญฟินเปล่า
ม่วนขนาดครับ
<laughs> เสียงโคตรหล่อ <laughs> ก็ยังโอเคอยู่นะ เหนื่อยหน่อย แต่ก็ยังไม่เหนื่อยมาก เขาของแท้ ดูสิ โอ้
เป็นไงฮะ
หัวใจเต้น อยู่ โซน340
ผมขึ้นแค่92
นี่ค่ะ ร้อยอะไรนะ
92
อ๋อ92จะตายแล้วล่ะ ไง จะถึงแล้วไง เหมือนจะสุด แต่ยังไม่สุด ไปต่ออีก โอ้ย มันชันหน้าติดเลย สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆค่ะ
หากว่าเรากำลังสบาย จงตบมือพัน
แปะแปะ
ไอ้บุญ ไอ้บุญไอ้บุญตบบ่ได้ ตบปุ๊บไงหลังเลย
ตอนนี้เรากำลังขึ้นสันกิ้งก่านะคะ สันกิ้งก่า ไม่รู้ว่าจะเจอกิ้งก่าทำไมกิ้งก่ามันตัวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ดูสิ สูงชันมากยอด ชันจริงๆ สูงมากๆ คนไม่ได้วิ่งเทรลนี่ น่าจะไม่มีโอกาสได้มาจริงๆนะ มันชันสุดๆเลย ถึงแล้ว
กิ้งก่ากิ้งกือ กิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือ
สุดยอด แค่เราเดินไม่หยุด ยังไงก็ถึง ถูกไหม อารมณ์ ไป A5 ยังไม่ถึงนะคะ โอ้โห RD น่าจะเปลี่ยนเส้นทางใหม่เลย เส้นทางป่าดงดิบสุดๆ แล้วก็ downhill uphill rolling กันไป โอ้โห สุดยอด หิวข้าวเนี่ย ถึงแล้ว ดอยกิ้งก่า ก็คือตอนนี้เราอยู่บน ข้างหลังสันเขา ก็เลยบอกว่า มันเป็นสันเขากิ้งก่า เพราะว่า วิว360 องศา เห็นเปล่า โอ้มอง ตอนนี้เป็นขาลงนะคะ ขาขึ้นก็ว่าโหดแล้วขาลงก็ ลงชันๆไปจ้า หญ้ารกมาก โอ้โห มองแทบไม่เห็นทาง ไง ชันดีจริงๆเลย ตอนนี้ ฝนตกแล้วนะคะ ทำยังไงดีเนี่ย แบบโอ้โห หมอกหนาๆ มาก ตอนนี้เราอยู่ที่ A5 พักเติมพลัง แล้วฝนก็ตก กับข้าวเพียบเลย ฝนตกหนักแล้วฝนตกหนักแล้ว นี่ หมอกหนาเลย เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเนินนานาชาติ A6 ปวดมาก
กลางลมเลย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป เขาหัวช้างนะคะ เห็นเป็นรูปช้างเลย โอ้
เขาเรียกดอยช้างไม่ใช่
อ๋อเขาดอยช้างแหละ เป็นรูปช้างมากเลยอ่ะ เป็นโหนกเขา มีลูกตา ชัดมาก นี่เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก น้ำป่าไหลหลาก ไม่สามารถเอากล้องออกมาถ่ายได้ อุ้ย ตอนนี้เรากำลังจะตัดครึ่ง ป่ากาแฟนะคะ จากสิ่งที่ลูกศรอาดีบอก ฟ้าบ
ที่ถ่ายต้นนี้หน่อยถ่ายมะเขือ เนี่ยไปมาเขือเนี่ย
ทำไม เพราะว่าเขาเรียกว่าต้นวัวร้อง ก็ดูหนามมันสิ มันน่าร้องไหม โอ้โห ใบมันมีหนามเลยนะ โดนเข้าไปละมึง ไปลุยกัน ดูเส้นทางการขึ้นนะคะ โอ้โห ป่าฝ่าดง อาราบิก้า โว้ ปรากฏว่า วิ่งเสร็จเมากาแฟ อ๋อทางก็โอเคนะ มันโอเคกว่าปีที่แล้วก่อนๆหน่อยปะ หรือว่าเราจะชิน <laughs> ไป เราจะต้องขึ้นไปข้างบนต่อนะคะ เห็นไหมคะว่า พื้นติดหน้า หน้าสู้ดินหลังสู้ฟ้า <laughs> ฝนตกอีกแล้ว เราต้องเดินลุยต่อไป ถึงข้างบนแล้ว โอ้ สุดยอดค่ะ ทางชันโคตรๆ ถึงชั้นบนแล้วแต่ยังไม่ นี่ ขึ้นมาสู่ชั้นบน โอ้โห แต่ก็ จะต้องไปข้างบน นู้นนะคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ สู้ <laughs> ดูพี่บน <laughs> เอาหัวหน้านำทีม
ผมลากขึ้น
<laughs> เมื่อขึ้นมาถึงข้างบน ว้าว สุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปข้างล่าง ตรงจุดนี้ โอ้ ลงยังไงล่ะนี่ โอ้โห เตรียมตัวก่อนค่ะ เตรียมตัว เตรียมตัวและเตรียมใจ ที่กำลังจะลงไป มากเลยทีเดียว ลงมาแล้วนะคะ เนินนานาชาติทั้งหลายแหล่ เดี๋ยวเราจะต้องลงไปตรงนี้ เราจะลงยังไง ยอดมาก เดี๋ยวเราจะต้องลงทางนี้นะคะ
ค่อยไปครับ ไปก่อน
แล้วก็ให้ถอยหลัง
มันชันมากเลย
อ๋อมีคนลงครับเนี่ย
มีคนลงอยู่ สภาพในนานาชาติ ปีนี้ดูเดือด ผู้บุกเบิก นี่นะฮะ ชันสุดๆ ธงหายหมด คนลื่นคว้าธงไปหมด
ขาสั่นไปหมดเลยอ่ะ สุดยอด โอ้ยก็มันก็ยากจริงๆนี่นะ
จริงๆที่ลงต่อมันมีที่ลงเหมือนขั้นบันไดเยอะมาก แต่พี่คนนั้นที่เอาตูดลงตอนแรกผมเสียวนะ ถ้าสไลด์ลงมาแล้วยาวเลยนะ
โอ้ย รอดตายแล้ว
แต่ถามว่า
รอดตายแล้ว ขาสั่นไปหมด อู้ ไปค่ะ ไปเส้นชัยกัน ไปค่ะ เข้า finish line
นี่ ต่อเลยนะ
หน้าตา
สบาย
ออกจะสดใสนิดนึง ไม่เหมือนคนเมื่อกี้ <laughs> ที่ downhill
นอนแล้วขาแล้วนี่เดินอาคาแล้วยากเป่งเลย คือชั้น